สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เป็นเอ่อซื้อแม่ยามาหาไปอ่าช้อปปิ้งพี่น้องแม่ยามาหาไปซื้อของเนาะอยู่ตลาดคาบูเซลหนาวหนาวพี่น้องหนาวจนสั่นเบิดยังว่าอันก็ยังไปอยู่เนาะอันเพิ่นมาหับแล้วว่าแดดดีออกไปอ่ารับอากาศบริสุทธิ์ทางนอกได้จักหน่อยเรา <laughs> เราเห็นแต่ข่อยอยู่บ้านหลายเนาะเราก็เลยมาหับไปอันไอ้ซื้อของหลังจากไลฟ์สดแล้วล่ะพี่น้อง เนาะบัดนี้มาเบิ่งว่าข่อยได้หยังแหน่ข่อยก็อ่าได้บ่หลายอย่างปานใดดอกพี่น้องก็ได้ซื้อแก้วมาสองอันยี่สิบ p เนาะอันละ สิบ p ประมาณนี้ล่ะเนาะไอ้เริ่มต้นที่แก้วหนาวหนาวพี่น้องข่อยว่าก็ฮอดฮอดแต่มาฮอดข่อยก็เลยมารีวิวเลยเลยนี่บัดนี้อันแม่ย่าเลาซื้ออันแว่นกันแดดพี่น้องยี่ห้อโคโค่มินบ่โคโค่มินโคโค่มินนี่พี่น้องอ่าซื้อมาจากบาทบ่ปอนด์หนึ่งว่าแล้วว่าแล้วว่าซื้อมาปอนด์หนึ่งเพิ่นว่าเห็นบ่ ซื้อมาปอนด์หนึ่งมาให้พรเจสสิก้าขายแล้วก็สิไปขายเจ้าปอนด์บ่ดิ ห้าปอนด์หกปอนด์เนี้ยก็ว่าไปสามปอนด์สี่ปอนด์เนี้ยก็ว่าไปพี่น้อง อัน มันเป็นอีหยังนี่มันเป็นแว่นสายตาบ่คือเป็นจังซี่ ก็เป็นทรงใหญ่ๆบัดหนึ่ง นี่แม่พี่น้อง เบิ่งลองใส่เบิ่ง โอ้คืองามแท้ล่ะพี่น้อง ป๊าดติโถ เห็นนี่ล่ะ แล้วซื้อมาปอนด์หนึ่งแม่ยาแล้วซื้อมาให้พ่อน้องเจสสิก้าขาย <coughs> ใส่เข้าไปแล้วมือตื้อๆเนาะพี่น้องเนาะ ปอนด์หนึ่งเพิ่นว่าอันนี้ สู้ตัวนี้บ่ได้ดอกพี่น้องตัวนี้ยังเห็นหุง <laughs> ตัวนั้นบ่เห็นหุงมันก็คือซื้อแหวนพี่น้องซื้อแหวน สามอันนี่ปอนด์หนึ่งเนาะสามอันนี้ก็เริ่มเริ่มจากอันนี้เลยเนาะเป็นเข็มกลัดอันนี้ อันนี้เป็นเข็มกลัดอันน้อยๆหนึ่งพี่น้อง มันก็บ่เห็นเหรอ เข็มกลัดอันนี้ แล้วก็เป็นไอ้จี้เนาะจี้ไม้กางเขน หมองนี้เป็นมุกเนาะพี่น้องเนาะเป็นมุกไอ้ สงสัยสิเป็น บ่แน่ใจว่ามุกแท้มุกเทียมพี่น้องมันเป็นหน่อยแห้ง โอ้ยข่อยหนาวบัดนี้ก็เป็นแหวน costume เห็นบ่พี่น้อง costume costume jewelry เห็นบ่คนก็มักใส่นะพี่น้องแบบนี้ ปอนด์หนึ่ง <coughs> เอ้ยหนาวข่อยก็ซื้ออันนี้มาพี่น้องอันนี้มาซื้อเบิดนี่นะสิบปอนด์ถือว่าแพงอยู่เด้ มาบ่เบิ่งว่าสิบปอนด์มันมีอีหยังแหน่ในนี้เนาะพี่น้อง อันดับแรกก็เป็นอ่าเข็มกลัดละพี่น้อง เข็มกลัดมักกะซีดเขาเอิ้นว่ามักกะซีดเนาะเข็มกลัดเป็น มักกะซีดนะพี่น้องเห็นบ่ มักกะซีด ต่อมาก็เป็นเข็มกลัดอีก แต่เข็มกลัดมาสามอันอุ้ยหนาวพี่น้องค่อยเปิดฮีเตอร์ค่อยมาหอดสิบหกองศาอยู่ในบ้านหนาวหนาว อันก็เป็นมักกะซีดอีกเป็นดอกไม้อันนี้เอออันนี้ครับโฟกัสแต่สีนี่แม่ล่ะแม่เห็นบ่พี่น้อง อ้ามบ่มักกะซีดอันนี้เข็มกลัด ก็ไปติดน้ำเสือสิล่ะอ้ามันก็เป็นสูงๆคือพี่น้อง มึงเอาลงมาอีกเมืองแล้วมันเป็นจังได <coughs> ต่อมาก็เป็นไอ้เข็มกลัดที่กันพี่น้องตัวนี้เป็นรูปใบใหม่เห็นบ่ ต้องมาไว้มองหน้าข่อยก็ไม่คัสไม่เจอบ่โฟกัสเห็นบ่ มักกะซีดแกสิมาติดน้ำเสือจังซี่นะพี่น้อง โอ้ปิดติดผิดข้าง <laughs> ติดน้ำสีแม่ เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง ติดน้ำจังซี่นะ ไอ้สามอันเนาะผ่านไปวันนี้ก็ได้อัน ไปสอยเงินพี่น้องตัวนี้ไปสอยเงิน สอยเงินเข้าใจจังซี่บ่ คือสั่นแท้นะกูของผู้ชายบ่หรือจังได ไปสอยเงินตัวนี้ ก็ไปสอยเงินจังซี่แหมพี่น้อง บ่สอยเงินนี่ สอยเงินตัวนี้ก็โอ้ยข่อยหนาวสั่นเบิดอะโลด ออกจังได๋ล่ะบาดนี้ ออกจังได๋ล่ะหูมันอยู่ไส สอยเงินผ่านไป <coughs> มันนี่ก็สิได้เป็นกำไลพี่น้อง อันนี้คือกำไลกำไลตุ่งติ่งคืออันนี้น้อยหนึ่ง ไอ้กำไลแขน กำไลแขนอันนี้ก็เป็นเงินคือกัน กำไลแขน ทีลาบัดนี้ ต่อมาก็เป็นไอ้ เป็น จี้รูปหัวใจนะพี่น้องเป็นจี้ จี้ทองอะนะเห็นบ่ จี้ทองรูปหัวใจ เอาไว้หม้องใดมันจะสิโฟกัส ไปหม้องใดมันจะโฟกัส นี่ล่ะพี่น้องจี้หัวใจ เห็นบ่เป็นเป็นทองนะพี่น้องอันนี้ต้องทอง เก้าเค เนาะตัวนี้ ทอง เก้าเค บัดนี้ก็ เป็นเศษเล็กเศษหน่อยมันนี่พี่น้อง เศษเล็กเศษหน่อยมันม้วนม้วนเศษเล็กเศษหน่อยมันนี่ล่ะพี่น้องสิบปอนด์ แพงบ่ ก็บ่แพงปานใดดอกพี่น้องก็ ก็ได้กำไรนิดหน่อยเนาะคันได้ไปขายเนาะอันนี้ก็สิขายประมาณ สามปอนด์สี่ปอนด์นี่ล่ะพี่น้องเพราะเป็นมักกะซีดมันก็สิขายได้ประมาณ สามสี่ ปอนด์เนาะ สามปอนด์ก็สี่ปอนด์ซะไปเขาว่าเราขายก็สิประมาณสี่ปอนด์หรือสามปอนด์นี่ล่ะ แล้วแต่เนาะแล้วแต่อันคันเขาต่อตั้งไว้สามสี่ปอนด์จังซี่คันเขาต่อสามปอนด์ก็ขายจังซี่ก็ได้กำไรอยู่เนาะพี่น้อง คันขายสองอันก็ คันขายสามอันนี่น้องนั่นก็เป็นกำไรจังซี่นะพี่น้องเห็นบ่งามงามเด้ มักกะซีดนี่เห็นบ่ หั่นละมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเด้อพี่น้องมีหยังดีๆสวยๆงามๆข่อยสิมาเว้าให้ฟังมื้อนี้ก็ไปซื้อของมาก็ เพราะว่าอันท่านผู้ชมอาจสิคิดฮอดเนาะคลิปรีวิวของเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวมันบ่ค่อยมีของมาให้รีวิวปานใดนะเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆข่อยสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ